คุณผู้ชมครับวันเสาร์นี้ขุนพล SCG Muangthong United ของเราก็มีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดที่ 4 กับทีมสงขลายูไนเต็ดที่สนามติณสูลานนท์นะครับแหมขนาดทีมชลบุรี FC เองที่นำไปก่อนยังไม่สามารถต้านทีมสงขลายูไนเต็ดที่เล่นภายใต้กองเชียร์ร่วมหมื่นของเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นกิเลนผยองของเราก็ต้องทำการบ้านให้หนักแล้วก็ต้องมีความระมัดระวังอย่างสูงในการไปเยือนทีมสงขลายูไนเต็ดที่มีอาจารย์พยงคุมทีมอยู่นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปถึง ความพร้อมก่อนที่จะเจอกับทีมสงขลายูไนเต็ดนั้นเราจะมาตอบคำถามประเด็นที่หลายต่อหลายคนสงสัยกันนะครับว่าทำไมดาโนเซียกาลีควานชอนหายจาก 11 ผู้เล่นตัวจริงไปหลายต่อหลายเกมแล้วซึ่งวันนี้พี่การจันรัตน์ผู้จัดการสโมสรจะมาให้คำตอบตรงจุดนี้ครับ วกกลับมาถามเรื่องไทยลีกครับรู้สึกว่าทีมงานก็ได้ไป scouting ทีมสงขลายูไนเต็ดที่พบกับ Air Force เป็นยังไงบ้างครับฟอร์มของสงขลา
สงขลาเป็นทีมสปิริตยอดเยี่ยมนะครับเวลาที่เขาเล่นต่อหน้าแฟนของเขาที่สนาม 30,000 กว่าคน 20,000 กว่าคน 30,000 กว่าคนนั้นนะก็ สู้นะครับเล่นสู้นะครับแล้วก็ สปิริตทีมดีเยี่ยมเพราะนั้นเป็นทีมที่ยากแน่นอนที่ว่าเราต้องไปเยือนทุกทีมที่ไปเยือนสงขลาผมเชื่อว่ายากหมดทุกทีมนะครับไม่ง่ายแน่นอนในส่วนที่จะเอาแต้มกลับมาได้แต่โดยศักยภาพของทีมเรานะครับปัจจุบันนี้นะครับก็ดูจากรูปแบบการซ้อมดูจากที่ทีมสเกลดูที่ทีมงานของโค้ชทุกคนที่ทำงานกันอย่างหนักผมเชื่อว่า ผลงานที่ไปเยือนแบบนี้น่าจะทำออกมาได้ดี
แฟนคลับหลายคนถามหาถึงลีควานชอนแล้วก็ดาโนเซกาแต่อย่างที่รู้ครับว่าการใส่ชื่อผู้เล่นต่างชาติมาได้แค่5คนนะฮะ ทั้งสองคนยังพอมีโอกาสที่จะพลิกขึ้นมามีชื่อแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นกำลังหลักในนัดสงขลาและนัดถัดไปไหมครับพี่การ
มีครับอย่างในแมตช์ล่าสุดเนี่ยที่โค้ชเขาดักโง่ก็อยู่ในข่ายที่จะใส่ชื่อแต่คราวนี้เนื่องด้วยว่าในแมตช์ล่าสุดเนี่ยศูนย์หน้าของเราอีก2คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชัยณรงค์หรือวุฒิชัยเนี่ยทั้ง2คนเนี่ยเจ็บ อย่างที่ทราบกันว่าเจ็บหลังที่เจ็บหนักแล้วเนี่ยก็ ทำให้เรามีตัวเลือกทางด้านศูนย์หน้าเนี่ยไม่แทบไม่มีนะครับพอเราไม่มีตัวเลือกทางด้านศูนย์หน้าเนี่ยก็เลยต้องใส่ กองหน้าสักคนหนึ่งในกรณีเผื่อมุ้ยเจ็บซึ่งในแมตช์ต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่านะครับ ว่าถ้าการซ้อมของทั้งคู่เนี่ยยังแสดงศักยภาพมาได้อย่างนี้เนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ว่ามีชื่อของเขาทั้งสองคนติดเข้าไปที่ในแมตช์สงขลาก็เป็นไปได้
และอย่างนักเตะที่มีคนพูดถึงมากเคยอิริกปาตาลูฮะเขาห่างเกมไปตั้ง4เดือนแต่เขายึดตำแหน่งตัวจริงได้ตลอดแล้วก็เล่นมาตรฐานที่แบบค่อนข้างดีนะฮะตรงจุดนี้ฝ่าย scouting ของเราโอเคนะครับกับอีลิกปาตาลูเหมือนมาแล้วใช้งานได้เลย
ก็อย่างที่บอกครับเราไม่ใช่แค่ดูในผลงานเขาเราต้องมีทีมสเกลที่ต้องดูเขาถึงที่นู่นนะครับต้องมีคนที่น่าเชื่อถือได้ดูเกมในการลงเล่นของเขามีเท่าไหร่และที่สำคัญเนี่ยนักเตะระดับนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้บินมาทดสอบเท่าไหร่ เขาก็ถือเป็นหนึ่งนักเตะที่มาโชว์ให้เราดูก่อนว่าเขามีสภาพความฟิตได้แค่ไหนแมตช์ที่สามารถจะบ่งบอกได้ว่าถึงแม้จะไม่เล่น4 เดือนความฟิตเขาดีเนี่ยก็คือมันนครปฐมสามารถเล่นได้ถึง120 นาทีและสามารถยืนเป็นตัวหลักอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในถือว่าเป็นผลงานของทีมสเกลเราที่มองว่าเราขาดอยู่ตำแหน่งนี้ขาดตัวกวาดตัวรับตรงนี้แล้วเขาเข้ามาแล้วเข้ามาเติมเต็มได้เลยและสามารถที่ ใช้ความฟิตความสามารถตัวเองโชว์ให้เขาทุกคนเห็นและยอมรับได้อย่างทุกวันนี้ในทีมก็ยอมรับนะครับว่าผลงานเขาได้ดีแล้วก็สามารถที่จะเบียดขึ้นมาในตำแหน่งตัวจริงได้แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าทั้ง7คนทั้ง6คนของเราที่มีเนี่ย คุณภาพไม่ต่างกันเพียงแต่ว่ารอโอกาสและก็ จะใช้งานคนไหนได้ในณตำแหน่งไหนตรงนั้นมากกว่าครับที่ว่าทีมสตาฟโค้ชคงต้องคิดให้ดีเพราะว่ามีอยู่5คนเท่านั้นที่จะสามารถ มีรายชื่อได้เพราะฉะนั้นใน5คนเนี่ยก็ต้องดูว่าตำแหน่งแนวรับเราขาดหรือตำแหน่งแนวรุกเราขาดหรือตำแหน่งกองกลางเราขาดหรือตำแหน่งตรงไหนเราขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะใส่ไป5คนเนี่ย โค้ชจะต้องเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนลงไปหรือการที่มีเขาอยู่เนี่ย มันต้องทดแทนผู้เล่นที่บาดเจ็บที่เกิดขึ้นได้อาจเกิดเหตุการณ์สุดวิสัยขึ้นได้ในสนามเพราะนั้นผมเชื่อว่าการตัดสินใจในแต่ละครั้งในเรื่องชุดตัวผู้เล่นเนี่ยถือว่ากลั่นกรองมาอย่างดีดีที่สุดแล้วครับ
คุณผู้ชมครับก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าโควต้าผู้เล่นต่างชาติน่ะจะมีชื่อในแต่ละเกมได้เพียงแค่5คนเท่านั้นนะครับอีก2คนจะต้องไม่มีชื่อนะฮะเพราะฉะนั้นสกอตต์คูเปอร์เองก็ทำใจลำบากพอสมควรนะครับในการเลือกตัวผู้เล่นลงสนามเพราะอย่างที่เรารู้ๆกันว่าวุฒิชัยทาทองชัยนรงค์ทาทองอยู่ในช่วงของการรักษาอาการบาดเจ็บอย่างเจ้าก๊อฟเองอีก2เกมก็จะกลับมาแต่ว่าเจ้าบี้น่ะพักถึง8สัปดาห์ด้วยกันเพราะฉะนั้นในการเลือกโควต้าผู้เล่นต่างชาติสกอตต์คูเปอร์เลยจำเป็นจะต้องเลือกผู้เล่นที่เป็นแนวรุกนะครับเราก็เลยจะได้เห็นเจโบชอยมิลานบูวาโรมีชื่อ standby ในกรณีที่เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดามีอาการบาดเจ็บระหว่างเกมนั่นเองครับแต่เราก็เอาใจช่วยให้ดาโนเซกาลีควานชอนซ้อมให้ดีนะครับในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาจะได้มีชื่อเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมที่จะเยือนทีมสงขลายูไนเต็ดสุดสัปดาห์นี้ครับเมืองทองทีวีของเรา เอาใจช่วยผู้เล่น SCG เมืองทองยูไนเต็ดทุกคนครับ